ธรรมสวัสดีค่ะ คุณแม่ยืนอยู่ที่หุบเขาโพธิสัตว์นะคะ หลายคนนึกไม่ถึงว่าคุณแม่จะอัญเชิญพระหัตถ์ข้างซ้ายของพระอริยตารามหาโพธิสัตว์ ถึงบนสถานที่ที่เราทำแมนดาร่านะคะคำว่าตรัมที่อยู่ที่พระหัตถ์ข้างซ้ายหมายถึงแสงสว่างแห่งปัญญา ที่จะขจัดความกลัวในทุกๆสถานการณ์ค่ะ วันนี้เราได้เห็นการทำงานอย่างเต็มที่นะคะของทุกฝ่ายเลยในหุบเขาโพธิสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นการวาง บรอนที่ ต้องใช้ความสามารถนะคะของผู้ที่ขนมาต้องขอบคุณคุณวิวัฒน์มากเลยที่ทำให้ตรัมได้มาอยู่ณที่นี้ทันในสถานการณ์ที่เราก็ปรารถนาที่จะทำให้การบวชพุทธสาวิกามีการบวชกาย บวชใจนะคะในช่วงของ 6 นาฬิกาเป็นสถานที่ที่ขลิบผมบริเวณที่เราเห็นอยู่นี้จะเป็นบริเวณที่เราได้ ถ่ายทอดเมื่อเช้านี้นะคะเป็นเรื่องที่เรา เชื่อว่าตรัมที่เราวาดเป็นแมนดาร่ากับตามบนพระหัตถ์นั้นจะเป็นเรื่องเดียวกันถ้าเรามองเห็นถึงการวางสีสันซึ่งขณะนี้ค่ะเขาเริ่มใส่มิติของการวาง สีที่เป็นฉับพลันทรังสีนะคะที่มีรัศมีรอบคำว่าตรัมเนี่ยงดงามมากขึ้นอันนี้ก็เป็นความสามารถจริงๆนะคะของพวกเราในอีกหลายๆคนที่กำลังเรียนรู้ในการที่จะทำให้เกิดสิ่งที่เรา อาจจะคิดว่าเราทำไม่ได้แต่วันนี้เราเริ่มมองเห็นสิ่งเหล่านี้ในความหมายของการทำงานที่ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ไม่กลัวที่จะทำเมื่อเราไม่กลัวที่จะทำมันก็ต้องทำได้อะค่ะ เข้าใจภาพนี้นะคะว่าเมื่อเราไม่กลัวสิ่งใดก็ตามที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนั้นและพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งนั้นก็เป็นไปไม่เกินความสามารถของมนุษย์ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของคำว่าตรัมกับฉับพลันทรังสีนะคะมองไปที่พระพักตร์ของพระอริยธารามหาโพธิสัตว์แล้วลองนึกถึงพระหัตถ์ค่ะที่เป็นบรอนนี้ว่าถ้ายกขึ้นไปเสมอไหล่แล้วไม่กำแปลว่าอะไรคะ แปลว่าการทำงานอย่างไม่ยึดติดเมื่อเป็นการทำงานอย่างไม่ยึดติด สบายสบายแต่มี พระบาทข้างซ้ายอยู่ในท่าสมาธิพระบาทข้างขวาก้าวออกไปมีดอกบัวรองรับนั่นเป็นสัญลักษณ์ของการทำงานอย่างสงบเย็นไม่ปฏิเสธการเป็นประโยชน์ยากอย่างไรก็จะฉุดช่วยเพราะมีปัญญานะคะถ้ามองไกลออกไปอีกนิดนึงเราก็จะยิ่งตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ พี่ติงเข้ามาเลยเดี๋ยวจะให้ไป เอามา ค่ะเราจะมองเห็นนะคะว่า น้ำตก ที่เรามองเห็นกำลังไหลลงมาเลยค่ะจากสถูปะซึ่งเมื่อบ่ายวันนี้เราใช้ตรงนั้นเป็นที่ซ้อมการบวชนะคะก็เห็นน้ำที่มันไหลลินออกมาเป็นน้ำจริงๆคุณแม่ยังไม่ได้พาเดินไปดูแต่อยากให้เห็นก่อนว่าไกลๆก็เห็นพี่ติ่งเห็นยังเห็นน้ำไหลยัง
เห็นแล้วค่ะชโยโหหิ้วค่ะ
รู้สึกไงคะ
ชื่นใจค่ะ
ชื่นใจ
ชื่นใจ
อ๋อ
ปิติค่ะ
เห็นใครเหรอครับ
อ่ะ
พ่อทองก้อนไงทำขนาดเนี้ย ระวังตกนะลูก
เป็นสิ่งที่พวกเราเห็นแล้วล่ะว่าขณะนี้ น้ำที่อยู่ที่ บ่อมังกรถูกดึงค่ะถูกดึงขึ้นมานี่ยังเดินแค่เพียง2ท่อเองนะคะยังไม่ถึง3ท่อนะคะถ้า3 ท่อเนี่ย
ถ้าเรากระโดดลงไปจะเป็นยังไง
เดี๋ยวให้หมูปล่อยพาไปเล่นน้ำตกดีไหมลูก
อุ้ย
โอเคไหมคะ โอเคเอาค่ะตอนนั้นก็จะเป็นน้ำตกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเปิดรายการกันตรงนั้นนะคะแต่ขณะนี้เรามองเห็นยาวเครนมาอีกแล้วค่ะเตรียมที่จะยกพระพุทธชยันตีองค์ดำนารันทาซึ่งพรุ่งนี้ในเวลา 9 นาฬิกาค่ะท่านอยู่แถวๆนี้หรือใครอยู่ไกลส่งใจมาเลยค่ะเราจะเริ่มเข้าสู่รายการตอน 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้พร้อมกับการถ่ายทอดสดการขลิบผมซึ่งเราก็จะเร่งวันของเราให้เร็วขึ้นนะคะแล้วก็วันนี้เราอาจจะจบเร็วหน่อยเพราะว่าวันนี้คุณแม่มีคิวที่จะต้องเข้ากองซึ่งก็เป็นกองใหญ่อีกกองหนึ่งที่จะพูดถึงเรื่องชีวิตของคุณแม่กับการเยียวยาเรื่องการเป็นมะเร็งนะคะก็อยากจะบอกว่าเข้าเร็วแต่ว่าเดี๋ยวจะไปถึงตรงนู้นส่งคุณแม่เข้ากองนู้นและเราอาจจะติดตามพี่ติ่งและหมูปล่อยไปเล่นน้ำกันทางฝั่งนู้นนี่ก็เป็นการทำงานเป็นทีมในครอบครัวของเราที่เรียกว่า Mindfulness Family
น้ำไหลลงมาแล้วน้ำไหลลงมา
ค่ะเดี๋ยวหมูปล่อยไปตามทางนู้นยายก็ส่งทางนี้ก่อนเพราะตอนนี้ยายมีคิวฮอตมากเมื่อกี้ฝนจะตกเราเลยทำงานมัน
ถูจะขึ้นแล้
มาอั้น กันอยู่นะคะอ้าวมาทางนี้เลยอ้อวันนี้ตอน
ว
2 ทุ่มอย่าลืมดู teaser ของน้องหนัง หนังอยู่ไหนไม่รู้
ยายครับยายสถูจะขึ้นแล้ว
ฮะ ฮะ ฮะสถูปขึ้นมันขึ้นอยู่แล้วนี่ลูกงงยายงงเอาไปทางนู้น ไปเล่นน้ำกับพ่อเขาทางนู้นแหละมา ยายจะเริ่มเข้ารายการทางนี้นะคะวันนี้ก็มีหลายทีมค่ะทีมทางนู้นก็เป็นทีมของหนังเดี๋ยวทักทีมนี้ก่อนนะคะ เราทำงานกันตอนนี้สื่อเต็มบ้านเลยอ่ะพี่คิดฮัลโหล พี่คิดพี่แสงเนี่ยค่ะนี่ค่ะสื่อลืมไป อ่ะนะคะมาไม่ค่อยทันเลยค่ะตอนนี้ค่ะเดินผ่านอย่างเดียวเลยนะคะ มาทางด้านนี้อีกสื่อหนึ่งก็นอนกันที่นี่แหละค่ะตอนนี้เดี๋ยวพาไปจบตรงหนุ่มรอยเตอร์นะคะ โอเคไหมคะตอนนี้โอเคไหมคะ โอเคไหมพร้อมไหมคะ
พร้อม
โอเค
เขากลัวแสงหมดค่ะเขาขอเริ่มคลิปแรกใหม่เพราะกลัวจะโดด
โอเคงั้นเดี๋ยวจะกลับมานะคะเดี๋ยวคุณแม่จะต้องกลับมาทำงานกับทีมนี้แต่วันนี้จะส่งรายการ มาค่ะพวกเราไปเล่นน้ำตกกันทางฝั่งนู้นแล้ว หมูปล่อยไปแล้วค่ะจะขอส่งไมโครโฟนนะคะ ให้ทองก้อนพาไปทางนู้นเลยค่ะยาวได้เลยค่ะถ่ายทอด
แม่ มันทำไม่ได้หรอกนะ
นี่ครับ ทองก้อนเธอต้องทำได้ทุกอย่าง เธอต้องทำได้ทุกอย่างรับปากแม่ก่อนว่าเธอจะทำ
ทำครับทำครับทำครับ
ไปเล่าเรื่องน้ำตกเป็นยังไงนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่ติง
นี่ไงนี่ไง
ปิดไปเลยไหมคะ หรือให้กลับนะคะ
ไปทางนู้นเลยค่ะ
ไปทางนู้นเลย
เห็นชอบมอบทองก้อนค่ะ เชิญค่ะดิฉันจะเป็นเลขาค่ะ
สองคนนะคะ ไปค่ะ
ไม่เดี๋ยวให้พี่ติ่งไปเล่นน้ำ ไปเล่นน้ำละล้าที่น้ำตกที่น้ำตก
ค่ะบ๊ายบาย
ก็ เดี๋ยวผมไปพาพี่ติ่งไปลองเล่นน้ำตกดู
จ้ะ
เอาวิญญาณเด็ก
ไปคุยให้สนุก
เอาวิญญาณเด็ก
เรตติ้งเท่าไหร่ตอนนี้เรตติ้ง
478
ฮะ
มันจะหายตอนเนี้ยมันจะ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ติ่ง
478
มันต้องขึ้นมา เดี๋ยวพี่ติ่งเล่นน้ำอ่ะ ขึ้นพันแน่นอน
180เดี๋ยวน้องหนังไปไหน
น้องหนังไปเก็บดอกบัว
อ๋อน้องหนังวันนี้2 ทุ่มต้องดู teaser น้องหนังประทับใจคนเป็นพ่อจะต้องน้ำตาลินไหลขอบอกไปจบรายการเองทางนู้น bye bye ทองก้อน
ครับ
ไปครับไปครับไปพี่ติงครับ
<laughs> เราจะแอบปิดเลยไหม
พี่ติง ไปเลยค่ะ
494 นะคะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราพา
194
adventure adventure adventure
ส่งแม่เข้านี่ก่อน bye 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 bye
ไปของ คุณแม่ ก่อน
ไปส่งแม่ก่อนไปส่งแม่ก่อนนะครับแม่มีภารกิจเดี๋ยวเราก็มี แม่มีภารกิจในการทำรายการต่อเดี๋ยวเราก็ไปพาเด็กๆและผู้ใหญ่ผู้เฒ่าทั้งหลายไปเล่นน้ำตกนะครับ
ไปเล่นน้ำทางนู้น วันนี้คุณแม่จะอยู่กับหนุ่มๆทางนี้นะคะ bye bye สองก้อนแยกกันทำงานจ้ะ
ได้ครับ แม่ ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับกองถ่ายทุกท่านครับ ไปแล้วครับ
ไปแล้วค่ะ bye bye
อ่ะ
แล้วทางนู้นไปเล่นน้ำตกกันค่ะ
นี่เขาเอาตรำลงแล้วเขากำลังเอ้ยไม่ใช่เขาเอาสถูปมนตาลงแล้วพี่ติ่ง
เข้าเลยค่ะ
เขา
ดิฉันอยู่หลังกล้องเหมือนเดิมค่ะ
เขาไปทำไมกันอ่ะ
ไปค่ะ
ไม่ใช่ เขา
คือเขาไปดูลูกคุณอ่ะกำลังจะลงน้ำค่ะ
เอาเหรอ
รีบไปดูนะคะ คุณหมูปล่อยวิ่งไปแล้วค่ะ
เย้อ่ะ ก็ปล่อยแม่ทำรายการไป
ไหนพี่น้องก้อนเล่าให้ฟังสิ ว่าน้ำตกอ่ะ
ก็
มันกี่ท่อมันยังไงงง
<laughs> ทั้งหมด มัน8ท่อพี่ติ๋งแต่ว่าตอนเนี้ยทำงานแล้ว4ท่อ
ท่อ
ใช้ปั๊มแค่3แรงม้าต่อ1ตัวต่อ1ท่อ3นิ้ว แล้วก็เป็นน้ำตกสู้ขึ้นมาประมาณ30เมตรจาก บ่อมังกร
แล้วพรุ่งนี้จะเห็นอะไร พรุ่งนี้เราจะเห็นอะไร
ตอนนี้เราได้แค่4ท่ออยู่ครับ ก็รออีกพักหนึ่งให้ดินบนภูเขาเนี่ยมันชุ่มน้ำเพราะว่า เราทำเป็นระบบบ่อซึมน้ำเพื่อให้พื้นดินเนี่ยมันชุ่มชื้น ไม่ใช่ว่าเราเอาปูนไปโบก เพื่อไม่ให้น้ำมันซึมออกอันนี้เราต้องการให้ซึมแล้วก็ ทำความชุ่มชื้นให้ดินด้วยแล้วก็ลงคลองไส้ไก่ด้วย
เพราะฉะนั้นบอกอีกพักหนึ่งนี่คือคนที่ปฏิบัติธรรมที่มาครั้งนี้อีกประมาณ7
เพราะ
วัน 10 วันจะได้เห็นแน่ใช่ไหมคะ
โอ้ยพรุ่งนี้ก็ได้เห็นละมั้ง
เย
แต่ว่า
้
ก็ต้องเห็นสีท่อไปก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ทองก้อนเล่าให้ฟังที่ข้างหน้านี่อะไร ต้นไม้เยอะแยะไปหมด ต้นอะไรบ้างคะ
เนี่ยแม่เสกในการจัดสวน เยอะแยะไปหมดเลย
ต้นอะไรเนี่ย
เป็นไงเรตติ้งเหลือ150หรือยังแม่
390 ตกลงครึ่งหนึ่ง
เราไปเห็นน้ำตก อัพหน่อยอัพหน่อย
นี่ดู
ตื่นเต้นหน่อยอาจารย์
เฮ้ย
ข้างหน้าก่อนพี่ทองก้อน
นี่ อันนี้ก็เป็นสถูปมนตราที่เสร็จแล้วพรุ่งนี้จะยก
ผูกกันอยู่2 คืนนะคะ
ไหนอันนี้เหรอ2คืน
ใช่2 คืน
อ่ะเนี่ยอันนี้เป็นต้นไม้ของ
เดี๋ยวต้องรอ
เราต้องเรียกว่า คุณพ่อเสถียรเนาะ
ใช่
คุณพ่อเสถียร
มาจาก
ที่ทำไว้
หนึ่ง
มาจากเสถียรหนึ่ง แม่เขาบอกว่าเอามาเป็นที่ระลึกถึง
ใช่ค่ะ
ว่าได้ทำที่นี่แล้ว
มีหลายต้นเลย
สวยงามเป็นบอนไซที่แบบว่า อายุเท่าพรรษาแม่เลยมั้งเกือบ30กว่า30กว่าปี กรุณาถอดรองเท้ามาเลย
ไปเลยไป
เฮ้ยแทนแทนน้ำตกเรา เปิดทำการวันแรก นี่พี่ติ่ง
สวยมากเลย
เห็นไหมเห็นไหม น้ำตกของเรา นันทวันลงมา
สะดือใช่ไหมเนี่ย
เป็นยังไงบ้างนี่ <laughs> อ่ะเห็นไหม ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีเราเพิ่งเปิดน้ำนี่คือน้ำ2ท่อของเรา เนี่ยน้ำสองท่อของเราแม่ตั้งใจว่าจะเอาตรงนี้เป็นที่เด็กเล่นพี่ติ่ง เอาเด็กมาเล่นสบายมาก
เราเล่นก่อนดีไหม
<laughs> เราเล่นก่อนเนี่ย บุญล่ำเป็นไงบ้าง
จ้ากัน
เนี่ยก็เนี่ยโอ้โหดูผึ้งสิ
นี่มันไต่มันโอ้โห
ผึ้ง หุย เฮ้ยนู่นไปดูรัง
ใช่ใช่ใช่มาแล้ว
มาเป็นรังเลยแม่ แม่ครับ ผึ้งมาเป็นรังเลยหนีไปดีกว่า หมูปล่อยลงน้ำมา
อาจารย์เพิ่งมาหาจริงอ่ะ
เราต้องหนีก่อน
อาจารย์มันมาตามจริง
ก็เราก็โบกไปเดี๋ยวมันก็ไป
ไม่เอาอุ้ย อาจารย์มาพึ่งมากอาจารย์
หนีผึ้งก่อนหนีผึ้งก่อนผึ้งเต็มเลยหมูปล่อยมาทางนี้ เห็นไหมเห็นไหมอย่าตีผึ้งนะ
ว่าเพิ่งโดนตี
มาทางนี้มาทางนี้
ทางน้ำเหรอ
แค่นี้เอง นี่ มาทางนี้นันทวัน พี่จะพา
หมู
เขาเรียกว่าอะไร เนี่ยเห็นไหมน้ำตกเราพี่ติง
ไม่ไหวแล้ว มานี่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 
เอาหมวกโบกสิ เอาหมวกโบกเอา ไปเราไปทางนู้นกันก่อน ตรงนี้อ่ะเพิ่งมาจองไปแล้วอ่ะ ครับ
คาถาป้องกันได้นั่นก็คือโอมดาเลไว้ในใจแล้วหนึ่งนึกถึงพระองค์ตาลา
เห็นไหม ไปหาแม่ก่อนหมูปล่อยไปหาแม่ก่อนพึ่งหมู คืออย่างนี้นี่เห็นไหมว่า นันทวันเป็นไงบ้าง
สดชื่นค่ะอาจารย์
นี่เห็นไหมว่าเราเนี่ย
สงบมากเลย
ต้องมองตรงนี้ มองไปเนี่ยตรงนี้ เห็นไหมพี่ติ่งเนี่ยมองไป
เล่นตรงนั้นไม่ได้เลยนะ
ตรงนั้นไปไม่ได้ ไล่พึ่งไปก่อน
โอ้
แล้วเราจะไล่ยังไงอ่ะ
ย มาถึงนี่เลยอ่ะ
ไม่ที่มันเยอะมากเลยนะ
เยอะมากเลยนะโอ๊ยเธออย่ามายุ่งกับฉัน
ไปแล้ว
เธอมันปัดบัดอยู่แล้วออกไปแล้วดิฉันกลัวค่ะนี่อยู่ที่ขาเธอเยอะแยะเลย
ตรงไหนวะ
นี่ไงเห็นป่ะเท้าอ่ะดำยันเท้าอ่ะ
มาเยอะ
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่อยู่เฉย
ไปทางนู้นดีกว่า
ไม่เดินไปเรื่อยๆค่ะ
ข้ามถิ่นมันไป
ใช่เพราะอะไรรู้ไหม จันทองก้อน
ทำไมอ่ะพี่
2 วันที่แล้วติ่งผูกธงอ่ะ ก็เพิ่งมา พึ่งเข้ามาตอม ลูกเยอะไปหมดเลย
เจ๊ต้อง
เออทำไมพึ่งตามแต่เจ๊จากพี่ติ่งอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หน่อยบอกมาหน่อย
น้ำเริ่มไหลลงแล้วค่ะหรือว่าพี่ต้อง
คือตอนนี้เราต้อง ทำรายการไปด้วยยังมีคนดูเราอยู่ไหมอ่ะ
โดดเลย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 
370 สวยงามมากค่ะ มีโอกาสจะไปชื่นชมด้วยนะคะ
มันจะกัดดิฉัน
ก็นี่คือ
หมูปล่อยมาแล้ว
พลังงานต่ำมากครับน้ำตก
พระเอกมาแล้
ยาวๆแบบนี้
ว
ทางนี้ช่องอยู่
น้ำตกยาวๆอย่างนี้เราใช้พลังงานมา
พ่อ กระโดดลงไปเลยไหม พ่อ
12 แรงม้านะครับ
ครับพ่อ
คุณพ่อทำรายการนี่ไงครับ
พ่อครับ พ่อกระโดดลงไปเลย
คุณพ่อทำรายการแทนคุณยายเพราะว่าคุณพ่อโดนบังคับมานะครับ
ไม่เอานะเกรงใจ ไม่เอานะเกรงใจ
เนี่ยดูสิว่าเป็นอย่างไรบ้างทุกคนช่วยกันจัดสรร ตอนนี้ก็กำลังเขาเรียกว่าอะไร ทำให้มัน เสร็จสมบูรณ์ ถึงแม้ว่าจะยังไม่สมบูรณ์เห็นไหมบุญล่ำน้ำยังซึมเขาอยู่ยังไม่ success นักแต่ก็โอเคได้อยู่ ตอนนี้ท่อน้ำทำงานมาแล้ว4ท่อเหลืออีก4ท่อนะครับ ที่จะส่งน้ำขึ้นมาจากข้างล่าง ทำไปเรื่อยๆ นี่มีน้ำตกตรงนี้ด้วยหมูปล่อยเห็นไหม
สนใจผมไปหน่อย
โดดสิ ตูม
สามารถกัน
นี่ป้าติ่งต้องขึ้นฝั่งนี้
นี่ฉันยังอกสั่นขวัญแขวนขึ้นอยู่ค่ะ
พี่
ที่หัวคุณเลย
ผมมานะอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะผมมาแพ้ผึ้งนะจริงๆอ่ะแต่ว่า เจ๊ต้องนึกถึงว่าถ้ามันเป็นแมงวันอ่ะคิดมากกว่านี้อีกนะ
นี่จะพึ่งนะ แมงวันเนี่ยคิดมากกว่านี้อีก
เออ องตลาครับ ไม่เอาผึ้งครับ
พ่อตรงนี้มีปลาครับ พ่อตรงนี้มีปลาดุก
<laughs> เนี่ยตรงนี้มาเห็นไหม
มือใครอ่ะ
โอ้ย
ป้าติ่งลงมาป้าติ่งลงมา
ปล่อยยกมือหน่อย
ตรงนี้ได้อยู่
มือให้กล้องหน่อยค่ะ
เกรงใจ อย่างนี้ไม่เกรงใจ
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหินที่เรียงนะครับมาแล้วก็เป็นร่องน้ำ ก็สวยงามดีหมูปล่อย วันนี้เราทำแค่นี้พอแล้วเรารับปากยายมาแค่นี้เรามา
นี่ทำไมทางนี้ไม่ออกอ่ะ
ขอคำคมนิดนึง
อันนี้ที่ยายเขาจะให้ คนมีอายุมานั่งแช่เท้า
อะไร ก็นี่ไงตรงนี้เหรอ
นี่กี่แรง
ยายเขาจะให้คนมีอายุนั่งแช่เท้าเจ๊นั่งเลย
สปูชี่ สปูชี่
สามีภรรยาเขา tag team กันมาเหรอ เขา tag team กันมาใช่ไหม
พ่อกระโดดลงไปเลย
นี่ กี่แรงม้าพ่อ
พ่อเกรงใจไหม
อันนี้มันไกลมากครับท่อสองอันนี้มันมาไกลมาก
แล้วพี่นุ้ย
ไม่เอานะ
ของก้น
เรายังไม่
ยังนัวเนียเธออยู่เลย
พึ่งอะเหรอ
นี่ลงน้ำมา
โดน
นี่ โอ้ยนันทวันถ่ายทอดแบบว่าอยู่ในน้ำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขามีแต่คนทำรายการอยู่ในน้ำคนถ่ายอยู่บนบก ไอ้นี่คนถ่ายขอลงไปข้างล่างแล้ว
เมื่อวานแล้ววัดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
สวัสดี
วิ่งวิ่งวิ่ง
อย่าอย่าลูก
ปล่อยกล้องโดนน้ำไม่ได้นะลูก
เดี๋ยวกั้งโดนน้ำ
อ่ะก็วันนี้นะครับก็
อ่ะเจเจน้องนั่งเป็นเพื่อนน้องมีอายุ
เป็นวัน คล้ายๆวันศุกร์ดิบสำหรับงานบวชพรุ่งนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็พรุ่งนี้ก็มีขีบผมใช่ไหม6 โมง
ใช่ค่ะ 6 โมงค่ะ
บรรพชาอุบาสิกาศีล10
บ่ายโมง
บ่ายโมงค่ะ
บ่ายโมง
คือ6 โมงขีดผมใช่ไหมเจ้าคะ
ครับ
แล้วก็9 โมงยกองค์ดำเจ้าค่ะ
อ๋อ9 โมงยกองค์ดำ
ยกองค์ดำ10 โมงครึ่งปลูกต้นเบาบาป
พ่อ
อ๋อ
แล้วก็บ่ายโมงบวชเจ้าค่ะ
อ๋อ
เอาพูดซ้ำอีกทีสิ
อ๋อ จำไม่ได้เดี๋ยวไปหาพี่ติ่งก่อน
ตามทางเฟซ
อ่ะพี่ติ่งเอาอีกที
ท่องมาแล้วพรุ่งนี้6
คุ้มกิว
โมง6 โมงอุ้ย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 6 โมงนะเจ้าค่ะก็จะขลิบผม
พูดกับพ่อ
9 โมงก็จะยกองค์ดำนะคะ10 โมงครึ่ง ปลูกต้นเบาบาปข้างหน้าสถูปนี่นะคะ
เจ๊10 โมงก่อน
10 โมงครึ่ง
10 โมงยกสถูปะ
อ๋อ10ไม่ได้ใส่ในเสถียร10 โมงยกสถูปะ10 โมงครึ่งปลูกต้นเบาบาปแล้วบ่ายโมงบวชเจ้าค่ะ
นี่เป็นอย่างนี้กำหนดการนะครับกำหนดการก็ พี่ติ่งเราไปกันหรือยัง
เดี๋ยวต้องมีคำคมหมูปล่อยครับ
คำคมมูไป
กลัวผึ้งดีกว่ากลัวพ่ออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ใช่กลัวแมลงวันดีกว่ากลัวผึ้งโอ้ยไม่ใช่
เอาอะไรดีลูก
เอาอะไรดี
ไหนคำคมวันนี้เตรียมมายัง
มีไหม
จำ ใคร ทำ
อะไรวะ
ใครอะไรนะครับ
เราทำบุญกับใครเราลืม มันไปก็ได้แต่ถ้า มีคน ทำบุญกับเราเราต้องจำ
โอ้โห ถ้าเราทำบุญกับใครไม่ต้องจำแต่ถ้าใครทำบุญให้เราเราต้องจำไว้
ครับนี่ครับ
กตัญญู
ระหว่างเด็กหมูปล่อยกับเด็กดิ่ง <laughs> สองคน แต่บรรยากาศดีนะเจ๊
อือฮึอ่ะรีบ
ละเมียดละไม
ลา แล้วเดี๋ยวเราจะได้กระโดดน้ำกัน
เมื่อกี้นี้หมูปล่อยแค่เป็นพญานาคว่ายน้ำอ่ะ
อ่ะ
ครับผมเหมือนพยูนเลยลูก
อ่ะ
พยูวิ่ง
มาช่วยแม่บุญล้ำทำรายการมาเลย อ่ะ ก็
หมูปล่อยกล้องโดนน้ำไม่ได้ลูก
ต้องสวัสดีใช่ไหมธรรมะสวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
ธรรมสวัสดี
สงบเย็น
ธรรมะสวัสดีนะครับแทนคุณแม่ไม่ได้แทนคุณแม่นะมาทำหน้าที่ตามที่คุณแม่ใช้นะครับก็ขอธรรมะสวัสดีนะครับสำหรับวันนี้
ยายจ๋าไม่ได้ใช้
ใครมีโอกาส <laughs> มันหนาวเนอะ <laughs> ครับ
ไม่เป็นไร
ขอบพระคุณนะครับธรรมะสวัสดีครับครับ
สุขเย็น
สุขเย็น
เป็นประโยชน์ร่วม
สงบเย็นและเป็นประโยชน์ร่วมกันค่ะ
สงบเย็น
อะไรผิดพลาดโทษพี่ติ่ง สงบเย็นและเป็นประโยชน์นะครับ
เรตติ้ง200